สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับรายการรถเด็ดเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ บอกเลยนะคุณแม่วันนี้กระบะเกียร์ออโต้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 389,000 บาท
โอ้โหอ่ะเดี๋ยวมา
ใครอยากดูนะคะสำหรับคันนี้นะต้องดูให้จบคลิปนะ
เดี๋ยว เวลาพูดทีไรนะคุณแม่แย่งพูดไม่ทันแล้วหลังๆมา
อ่ะขอโทษนะอ่ะ
อ่ะโอเค
ไปกันต่ออ่ะไปที่คัน
ก็คือตั้งแต่คุณแม่เปิดร้านมา 20 กว่าปีนะคะกระบะที่เป็นตัวแคปเตี้ยเกียร์ออโต้มีมาไม่บ่อย
ค่ะ น้อยมาก
มีมาไม่เยอะแต่พอมาล็อตหลังๆเนี่ยเกียร์ออโต้เริ่มมาละ
2-3 ปีที่เราหาไม่ได้เลยนะ
หาไม่ได้เลยถ้าเป็น
ค่ะ
แคปเตี้ยออโต้นะแต่เป็น4ประตูออโต้เนี่ยยังมีนะคะแต่ว่า
อ่ะ
พอเป็นแคปเตี้ยออโต้เนี่ยน้อยแต่ตอนเนี้ยเข้ามาเป็น10คันเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูกันค่ะว่าใครชอบแบบราคาเบาหน่อยหรือว่าใครชอบแบบสภาพเนี้ยบหน่อยไม่น้อยหน่อยไปดูกันค่ะว่า
หายากมาก อ่ะค่ะ ค่ะ ใช
รถเด็ดเพ่ชรยนต์รถเข้าใหม่วันนี้มีอะไรบ้างวันนี้เอามาให้ดู 2 คันเนาะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด subscribe ให้ช่องรถเด็ดเพชรยนต์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ของเรานะคะกำลังมุ่งหน้าสู่ 1,000 subscriber แล้วก็เร็วอยู่นะ
เร็วนะเดือนเดียวเปิดเดือนกว่าปะ
อ่ะ โอเค ใช่ประมาณเดือน
เดือนกว่าๆอ่ะมาดูคันนี้เลย
นิดๆสำหรับคันนี้ได้เป็นรถปี 2023 เลยนะคะ บอกเลยเป็นตัว Smart Cab 2.4 Z Edition นะคะ ตัว Entry นะ คันนี้อย่างที่แจ้งไปวันเนี้ยทุกคันที่เราจะพาดูเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ เลยสำหรับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่น อยู่ที่ 60,000 นิด ๆ เท่านั้นเองนะคะ ป้ายแดงคันนี้นะ เปิดตัวกันอยู่ที่ 679,000 บาทนะคะ ตอนนี้มาอยู่ที่เราหายไป 200,000 กว่าแล้ว
แต่สภาพเนี้ยบมากเลยขิงแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง่อ่ะดูดิเดี๋ยวนี้กระบะเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นเยอะนะมี
ใช อืม
จอแบบโอ้โหแบบ
ถูก
built-in จอเข้ามาตรงคอนโซลถือว่าทำได้แบบ
ถูกค่ะ
พอๆกับพวกรถครอบครัวเลยอ่ะ
ถูกต้อง
แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ซึ่งผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับได้
ใช่ เรารู้สึกว่าแคปเดี๋ยวนี้เขาทำข้างหลังดูกว้างขึ้นนะอ่ะไหนลองเปิดนิดนึงขออนุญาตค่ะ
อืม อืม
แต่ก่อนรู้สึกว่าแคปเนี่ยมันจะแคบมากกับ
อืม
ใกล้ๆที่นั่งคนขับนะคะแต่รู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเหมือนพื้นที่มันเริ่มเยอะขึ้น
ค่ะก็ถือว่าความเนี้ยบก็มีอยู่แล้วแหละด้วยเขาปี
ค่ะ
2023 แล้วก็ไม่เข้าแค่
ถูกต้อง 60,000 เท่านั้นเอง
60,000 กว่าโล ราคาอยู่ที่
469,000 ค่ะ
469,000 บาทนะคะก็ถือว่า
ลงมาจากป้ายแดง 200,000 กว่าละ
ประกันศูนย์เขาก็ยังอยู่นะคะเพราะว่ารถเพิ่งปีกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็คือถือว่าคุ้มค่าในเรื่องประกันยังอยู่
ถูกต้อง ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคันนี้ เราเปิดให้ดูหมดเลยตามสไตล์นะคะ รายการรถเด็ดเพชรยนต์นะ รถเพิ่งเข้ามีตำหนิอะไรบ้างนี่ ข้างหน้านะคะ มีตรงนี้ซึ่งวันนี้เราจะพาไปเก็บงานแล้ว รถเพิ่งมาวันนี้เราก็
เห็นไหมมีแค่
พาไปเก็บเลย
รอยขูดรอยอะไรแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวก็ไปเก็บงาน
ใช่ ตามแบบฉบับคนใช้รถบ้างนะคะอ่ะอันนี้เราไม่หมกเม็ด ให้ดูรอบคันเลย
แต่นี่เขาทำสวยนะขิงดูดิ
ใช่หน้าสวยมาก
ตอนนี้สมัยก่อนนะพวกกระบะเนี่ยชอบทำเป็นแค่ไฟเบอร์แบบว่าเป็นหนังด้านๆน่ะแต่ถ้าตอนนี้มันเป็น
อันนี้เป็นโครเมียม
gloss แล้วอะ
ใช่
เดี๋ยวพวกเนี้ย
อ๋อหมายถึงตัวนี้ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ใช่เป็น
ตัวนี้เป็นสีดำ gloss แล้วอะไรเงี้ย
รมดำแบบ
เขาเรียกดำ gloss อะเพราะ gloss คล้ายๆพวกนั้นนะคะแล้วก็
เงาอ่ะ อ๋อ โอเค
ถือว่าภาย มีแค่ตรงจุดนั้นเองจริงๆนะเนี่ย
ใช่ มีแค่ขวาหน้านะคะ
อ๋อ
เท่าที่ดูนะ แล้วก็ชอบมากเลย พวกกระจกก็มีไฟเลี้ยวแล้วนะ มีไฟเลี้ยว แล้วก็ขนาดเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ
ได้เป็นล้อแม็กแล้ว
ใช่ ล้อก็เป็นล้อแม็กแล้ว แล้วก็ ตกแต่งออกมาได้สวยงามมาก แล้วอยากให้ดูตัวแม็ก liner นะคะ
โอ้โหไม่เอี่ยม
แม็ก liner อ่ะคุณแม่เอาแขนออกหน่อย เพราะว่าตรงเนี้ยจะดูบ่อยสุดนะคะ เวลาเอาขึ้นเอาลงมีกระแทกมีอะไรไหมรอยขีดข่วนนะคะ
เดี๋ยว
ก็ให้ดูภายในเรื่องรถสะอาดมาก คือไม่ใช่รถแบบไปตากแดดตากฝนตากลมอะ
แล้วกุญแจ
ทิ้งไว้เฉยๆ แล้วมีแต่ฝุ่นข้างหลังอันนี้ไม่มีนะคะ
อยู่ตรงไหนนะคะลูกอ๋ออยู่ตรงนี้อ่ะหนูอธิบายไปเดี๋ยวคุณแม่จะให้ช่างเขามาเอาแล้ว
กุญแจ อ่ะ โอเค ได้เลย
ก็คือ
นี่นะคะ
มาสดๆร้อนๆจริงเดี๋ยวช่างเขาก็จะเอาไป
ใช่ ตอนนี้คือช่างรออยู่
นั่นละ
เราบอกช่างว่าขอเวลา 5 นาที เราขอรีวิวคันนี้ก่อนก่อนเขาจะเอารถไปนะคะ
คือจริงๆคันนี้คุณแม่ว่ารถมันเด็ดตรงไหนก็คือเด็ดตรงประกันศูนย์ยังอยู่
อ่ะถูกต้องค่ะ
นะคะประกันศูนย์ถือว่ายังอยู่แล้วก็ไมล์น้อยด้วย
ใช่
60,000 กว่าโล
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่ะหนูพาไปต่อเดี๋ยวคุณแม่เดินตามไป
รถปี 23 นะคะรถใช้งานปีเดียว รถใช้งานปีเดียว เดี๋ยวพาไปดูกันที่คันถัดไปนะคะ ระหว่าง โอ้ คือมันเลียวมากๆอะมันต้องพาไปทำสีกันเลยอะอ่ะโอเคนะคะ เราก็เก็บสีเพื่อความสบายใจของลูกค้านะคะสำหรับตัวกันชนขวาหน้าที่เราให้ดูกันเมื่อกี้เนาะ ถ้าสำหรับตัวเมื่อกี้ 469 ก็จะผ่อนประมาณ 8,000 กว่าๆค่ะ เงินเดือนสักประมาณ 16,000 อัพ ก็ถ้าสนใจก็ลองทักเข้ามาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ตรงนี้เลย ขึ้นมาเลย พิกัดนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ อยู่ใกล้ๆสี่แยกมีนบุรีนะคะ หรือว่าสวนสยามกรุงเทพนั่นเอง มาได้ไม่ยากนะคะ ถ้ามาจากต่างจังหวัดนะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราส่ง Google Map ไปให้แหละ แต่ว่าถ้ายากกว่านั้นก็คือวิ่งตาม ป้ายสุวรรณภูมิมานะคะ เจอเราแน่นอนเพราะว่าเราอยู่ห่างจากสุวรรณภูมิแค่ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็มี รถไฟฟ้าด้วยสายสีชมพูนะคะ อยู่ใกล้ๆเราก็เดินมาได้หรือว่านั่งวินต่อมาได้ด้วยค่ะ อ่ะ มีบริการรับส่งด้วยถูกต้องถูกต้องเรามีบริการรับส่งมาที่เราด้วยนะคะ
อันนี้อะไรยังไงลูก
อ่ะมากันต่อเลยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเด็ดจริงๆสำหรับคันนี้เป็นตัว Smart Cab 2.4J นะคะเป็นตัว
เอาไปได้เลยค่ะ
plus แล้วด้วย 2.4J plus นะคะ
ได้เลยค่ะ
เกียร์ออโต้ปี 19.20 นะคะ
อ๋อ กุญแจ
คันนี้ราคานะย้ำอีกที 389,000 บาท คันนี้ตอนออกป้ายแดงมาราคาอยู่ที่
กุญแจอยู่ไหนไม่รู้ค่ะ
699อ่ะทุกคน 699,000 บาท 700,000 อ่ะ
แต่ว่ากุญแจกระบะอยู่ตรงด้านหน้าค่ะ
ตอนนี้เหลือ 389,000
อยู่ด้านหน้าค่ะอยู่ตรงพวงมาลัย
โอ้โห ลงมาเกือบ
อยู่ตรงไอ้นี่ค่ะ
เธอเสียงมันเข้าคลิป
อาจ้าโอเคโทษทีค่ะพอดีสั่งงานช่างอยู่ค่ะ
โอเคเลี้ยวมากๆนะคะอ่ะเปิดไงอ๋อ โอเค เห็นเสียบกุญแจไว้นึกว่าเป็นกุญแจแบบไขนะคะความจริงเป็นแบบกด
อัน นี้ไมล์เท่าไหร่คะลูก
คันนี้เลขไมล์อยู่ที่160,000นะคะ
ภายในเป็นไงบ้างลูก
สำหรับคันนี้มาดูกันต่อกันที่ภายในนะคะ บอกเลยนะว่าสภาพภายในโอ้ยมีตัวเช็คระยะด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ได้คันนี้ไปไม่ต้องห่วงแน่นอนอ่ะขออนุญาตเปิดสองฝั่งหน่อยมันจะได้เห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ
เฮ้ยคันนี้มือจับเป็นโครเมียมด้วยนะขิง
อืม
ไปจับดูโครเมียม
ดีจังเลยอ่ะ ขออนุญาตนะคะ จะได้ดูสะอาดตาหน่อย ฮึบ
เนี่ยค่ะบางทีรถเด็ดเพชรยนต์เราบางทีรถใหม่จริงๆบางทียังไม่ได้มาเปิดดูก่อนเลยูด้วยซ้ำไปก็จะเห็นพร้อมๆกันบางทีเนี่ยค่ะบางทีเขาจะรื้อเบาะมาเช็คดูว่าอะไรยังไงบ้างเงี้ยนะคะ
ถ ก ค่ะ อืม
แล้วก็คอนโซลยังเอ้ยอันนี้ไมล์เท่าไหร่คะลูก
เลขไมล์160,000ค่ะ แต่ว่าดูได้เลยนะ พวกตามพวงมาลัยอะค่ะ ไม่มีถลอกนะ ไม่ได้แบบใช้ไม่ถนอมนะคะ แล้วก็
ไมล์160,000ปีอะไรนะคะลูก
ไมล์160,000ปี19นะ ถ้าจะขออนุญาตเช็คเพื่อความมั่นใจอีกทีนะคะ
เดี๋ยวคุณ เวลา หนูดูอย่างเงี้ยลูกเวลาหนูดูเนาะถ้าหนูไม่มั่นใจปีอ่ะ
ดูตรงประตูกันได้นะคะ
ดูตรง belt ได้นะคะ
อืม
belt มันจะบอกปีผลิตอยู่เนาะ
ถูกต้อง
คันนี้ปี 2019 นะคะ
อ่ะ
ปี 2019 นะคะแล้วก็
ค่ะ
ขนาดไมล์160,000แต่ว่า
อืม
สภาพถือว่าเนี้ยบมากนะคะ
ค่ะ
เบาะนี่ยังเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยุบไม่มีรอยยวบนะคะ
ใช
ข้อดีของคันนี้คือเขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณแม่ว่าโดยตัวคุณแม่ขนาดเกียร์ธรรมดาคุณแม่ขับไม่ได้นะคะคุณแม่ขับได้เฉพาะเกียร์ออโต้คุณแม่ก็จะคิดถึงว่าเฮ้ยผู้หญิงอ่ะบางทีก็อยากขับเกียร์ธรรมดาไปซื้อต้นไม้อย่างเงี้ย
่ อ่ะ ต้องค่ะ อืม ค่ะ
อยากไปซื้อของเยอะๆอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ขับไม่ได้เพราะว่าด้วยความที่กระบะตัวเตี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มาหาเกียร์ออโต้ยากมาก
ใช่ แล้วถ้าซื้อเป็นสี่ประตูมันก็จุของได้ไม่เท่าพวกแคปด้วยเนาะอ่ะ
แต่พอคันนี้เป็นเกียร์ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูรอบคันกันหน่อยนะคะว้าย ลืมเอาแคปปิดก่อน
เนี่ยก็ ตอนนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาถึงใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ได้อะไรยังไงเลยเดี๋ยวคันนี้คุณแม่อาจจะต้อง
ก็จะมีเก็บสีต้องมีเก็บสีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ
มีเก็บสีบ้าง
อย่างข้างหลังเนี่ยก็ต้องมีเก็บสีอยู่แล้วแหละเนาะ
ข้างหลังพวกนี้ต้องเก็บงานสีนะคะราคาเท่าไหร่นะลูกคันนี้
เดี๋ยวเราทำให้นะคะ คันนี้ราคาย้ำอีกทีนะคะ 389,000 บาทนะคะ
ก็ถือว่าราคาได้นะคะค่ะ
ราคาก็สมกับที่ ก็สมกับ สภาพโดยรวมของเขานะคะ
ค่ะไหนไปดูด้านหน้านี่เป็นยังไงบ้าง
ให้ดูห้องเครื่องนะ
คานเดิม
ค่ะ
ได้คานเดิมนะคะได้
ค่ะ
อะไรนะคะแขนซ้ายแขนขวาก็เดิมนะคะนี่รถเข้าใหม่จริงๆนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวเราก็มาล้างเวลารถเข้าใหม่เราก็จะมาล้างห้องเครื่องด้วยเนาะ
ถูกถูกถูก ค่ะ
ล้างห้องเครื่องลงเงาอะไรยังไงให้มันดูเรียบร้อยให้มันดูสะอาดนะคะ
ค่ะ
ฝากระโปรงก็เดิมๆนะคะคือไมล์160,000กว่าถามว่าเยอะไหมปี
ถูกต้อง
2019 ก็รถอยู่ประมาณสัก 3-4 ปีกว่า 4 3 12 4 46 ก็ประมาณ 40,000 กว่าโลนะคะด้วยรถที่เป็นรถกระบะประมาณอย่างเงี้ยเขาเป็นรถใช้งานอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเขาใช้งานเนี่ยเราดูได้ยังไงว่าใช้งานเขาเรียกว่าอะไรอะ เยอะไม่เยอะเมื่อกี้ดูภายในได้นะคะถือว่ายังได้ความเนียบอยู่นะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะอ่ะยังไงลูกวันนี้
ถ้าอย่างที่แจ้งไปนะคะที่เพชรยนต์นะคะ เรามีรับซื้อคืนเนาะ
ค่ะ
7 วันนะคะ หลังจากที่ได้รับรถไปแล้วถ้าเจอนะคะว่ามีชนหนัก จมน้ำไฟไหม้ตัดต่อกับสีเปลี่ยนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรารับซื้อคืน 100% นะคะ เพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ
เรื่องแบบนี้ก็คือไว้ใจเราได้เลย เรามีเขียนในหนังสือสัญญาซื้อขายเลย แล้วก็นะคะของเรานะถ้าไม่สบายใจเรามีตรวจ 274 จุดให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันมากๆว่าเราไม่เคยแบบมาตัดต่อรถ เพื่อให้รถมันออกมาสวยไม่มีแบบผ่าชัสซีไปหล่อหลอมให้แบบไอ้ตรงนี้เข้ากับตรงนี้อย่างนี้เราไม่ทำนะคะ
ค่ะ ก็คือบางคนน่ะเพิ่งเข้ามาดูรถเด็ดอย่างเงี้ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุณ
รถมันไม่สวยเลย
ไม่พร้อมเลยหรือเราสองคนเนี่ยเวลามารีวิวเนี่ยไม่มีความพร้อมเลยเอาจริงๆเราก็ ถึงเวลา
วิ่งตามรถ
วิ่งตามรถ
เหมือนเมื่อกี้นะคะ ที่รีวิวเสร็จปุ๊บคุณแม่ต้องไปส่งทำสีต่อ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าเวลารถเราซื้อเข้ามาเนี่ยเราเอามาพักไว้ที่นี่ก่อนนะคะ
ค่ะ
เราก็จะวิ่งตามรถเหมือนที่น้องขิงบอกถ้าไม่ทันก็คือรถเขาเอาไปเก็บงานละ
อืม
เอาเรื่องไปปรับสภาพแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็จะไม่ทันก็คือจุดมุ่งหมายหลักๆนะคะอยากให้ท่านผู้ชมนะคะได้เห็นรถพร้อมๆกันเลยกับเรานะคะรถที่เราก่อนที่เราจะมา
อ่ะ
checklist นะคะว่าเราจะต้องเอาส่งไปทำอะไรบ้างคือส่วนใหญ่เวลาการปรับสภาพก็คือ1เก็บงานสี2งานเบาะ3ช่วงล่าง4ระบบไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อได้ค่ะว่าถ้าคนที่ชอบรถจริงๆ
ต้องชอบรายการนี้แน่นอน
หรือ ต้องชอบรายการนี้แน่นอนนะคะหรือว่าใครพอดูกับเรารถเด็ดเพชรยนต์เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
ทิ้งไว้ใต้คลิปก็ได้ค่ะว่าอยากดูคันนี้หลังจากปรับสภาพเสร็จนะคะเดี๋ยวก็จะรีวิวส่งไปให้ดูนะคะก็วันนี้เราสองคนรถเด็ดเพชรยนต์ก็น่าจะพอเพียงแค่นี้เนาะ
ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ